สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดี เราจะมาอวด <laughs> เราจะมาอวดกาแฟหน่อยทุกคน กาแฟมีสองสีนะคะ สีเข้มกับสีอ่อนเห็นปะเห็นไหม สีเข้มกับสีอ่อนเห็นปะของปุ้ยกล้องปุ้ยชัดไหมอะคือสีกล้องปุ้ยมันไม่ค่อยชัดหรอกเนาะ อันนี้มันจะเข้ม อันนี้มันจะอ่อน ซึ่ง ซึ่งอ่าทางทางบอสอะเปลี่ยนบริษัทใหม่เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าบริษัทเก่าอะผลิตไม่ทันต้องเปลี่ยนโรงงานที่ใหญ่กว่านะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าอันไหนอันไหนโรงงานเก่าโรงงานใหม่นะคะ เมาส์เมาส์เมาส์ก่อน คือเมื่อคืนนับหลายรอบมากนะคะ ก็มีมีมีคนลั่นห้าสิบห้าสิบบ้างยี่สิบบ้างนะคะ ทีนี้เมื่อคืนนับยังไงมันก็ไม่ถึงห้าสิบ นับยังไงก็ไม่ถึงห้าสิบวันนี้ก็เลยมานับมานับใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ยี่สิบก่อนเนาะมีมีลูกสาวลั่นมายี่สิบกล่องนะคะ เออลั่นมายี่สิบกล่องทีนี้เรานับก่อน แล้วเราจะมาดูว่าเราว่าเหลือกี่กล่อง <laughs> โอ๊ยตายแล้วขายดีหนักมากทุกคน อธิษฐานไว้ว่าเดือนนี้ขอร้อยกล่องทุกคนแล้ว ซึ่งได้จริงๆด้วย เออได้จริงๆเลยทุกคน ถ้าเราอธิษฐานขออย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำมันก็ไม่ได้นะ มันต้องลงมือทำด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นการที่เรามีสายมูอ่ะ เราต้องลงมือทำด้วย ต้องขยันโพสต์ขยันไลฟ์นะคะ แล้วก็มีสายมูด้วย เออ สายมูเป็นยังไง เมื่อวานพี่ฝนได้ไลฟ์สดบอกในกลุ่มนะ สายมูเป็นยังไงคือ สวดมนต์ทำจิตนิ่งๆ นั่งกรรมฐานนะคะ แล้วก็ สิบเจ็ดวินาทีนะ ที่จะดึงดูดเงิน เออ สิบเจ็ดวินาทีคือแบบ นึกนึกถึงใครอะนึกถึงลูกค้า นึกถึงตัวแทน นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้เลย แล้วก็นึกเลยว่าเขาต้องมา เขาต้องมา เขาต้องมาอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหม แล้วก็มาจริงๆ เออ มาจริงๆ เพราะว่าแต่ปุ้ยไม่ได้เขียนไง ปุ้ยไม่ได้เขียนไง พี่ฝนเขาใช้เขียนเอานะว่าจะต้องได้ตัวแทนตรงนี้จะต้องได้เงินเท่านี้ พรุ่งนี้ตื่นมาจะต้องได้เงินหมื่น เงินแสนอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ปุ้ยอะใช้ขอ ใช้อธิษฐาน เออ ไม่ได้บนนะ ปุ้ยไม่ได้บนนะทุกคน คือปุ้ยอธิษฐานขอว่า เนี่ยวันนี้ขอให้ได้เงินหมื่น คือพูดทุกวัน พูดทุกวันจนเมื่อวานนะคะ มีคนมาเอานะ ห้าสิบกล่องก็ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาททุกคน แล้วเนี่ย ลูก ลูกสาวลั่นอีก ยี่สิบ กล่อง เดี๋ยวนับก่อน นับก่อน ลูกสาวลั่นอีก ยี่สิบ กล่องก็ สี่พันหกร้อย เนาะ อ่า นับก่อนนะ นับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบถ้ายี่สิบนะถ้ายี่สิบปุ้ยจะแถมสองนะคะทุกคนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอันนี้นะอันนี้คือหนึ่งและทีนี้จะเหลือถึงห้าสิบไหมเพราะมีคนลั่นมาห้าสิบเหมือนกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตอนนี้เหลือสามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายทุกคนเหลือสามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายนะคะกล่องนี้มีเจ้าของแล้วนะกล่องนี้มีเจ้าของแล้วอันนี้เหลือสามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายนะคะใครจะเป็นเจ้าของเอ่ยใครจะเป็นเจ้าของเอ่ยสามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายนะคะลั่นมาลั่นมา สี่พันหกร้อย ได้กำไรงามๆนะคะขายกล่องละสองร้อยแปดสิบนะคะทุกคน เนี่ยยี่สิบกล่องนะ สี่พันหกร้อย นะแล้วเราไม่ได้ให้แค่ยี่สิบกล่องนะเราให้ยี่สิบสองกล่องเราแถมฟรีสองกล่องนะโหยกินก็ดีขายก็รวยทุกคนแบบสุดยอดมากสุดยอดมากนะคะ เออสุดยอดมากเมาส์ก่อนเมาส์ก่อนเห็นปะเห็นปะเห็นกาแฟเราไหมเห็นกาแฟเราปะ เออเราจะเมาส์เราจะเมาส์ <laughs> ขยับขยับที่นั่งก่อนเออเราจะเมาส์เราจะเมาส์กาแฟกาแฟเดี๋ยวก่อนนะหาที่ตั้งดีๆก่อนอืมหาที่ตั้งให้มันมี background กาแฟนะทุกคนสามสิบ สามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายใครจะเป็นเจ้าของนะคะในกล่องนี้ในในลังเนี้ยยี่สิบสองกล่องมีเจ้าของแล้วนะเหลืออีกสามสิบเอ็ดกล่องนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะลั่นอีกร้อยกล่องนะคะทุกคนหุยเราอยากได้สามร้อยกล่องจังเลยขายดีมากทุกคนขายเดือนละร้อยเดือนนี้ขายได้หนึ่งร้อยนะเดี๋ยวเดือนหน้าปุ้ยจะขายได้สองร้อยกล่องคอยดู เออฉันจะเอาสองร้อยกล่องให้ได้เดือนหน้านะคะทุกคน นี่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  background ดีดี background ดีดีนะคะสามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายใครจะเป็นเจ้าของเออวันนี้วันที่อะไรหมดหมดหมด ทุกคนเลิศมากนะคะถ้าถ้าหมดกล่องนี้นะปุ้ยจะขายเดือนนี้ได้ร้อยห้าสิบกล่อง เออนะคะตอนนี้ขายได้ไปแล้วนะหนึ่งร้อยกล่องเออหมดแล้วจะคือหมดไปแล้วหนึ่งร้อยกล่องเดือนนี้เหลืออีกเนี่ยเนี่ยแล้วก็วันนี้ละลั่นอีกยี่สิบสอง ยี่สิบกล่องแถมสองกล่องนะคะทุกคนนะมามามาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของกันนะคะกล่องละสองร้อยสี่ สองร้อยแปดสิบบาทสองร้อยสี่สิบมาจากไหนเออพูดเร็วพูดรัวกล่องละสองร้อยแปดสิบบาทนะซื้อซื้อทุนไปขายปลีกได้กำไรงามมากทุกคนได้กำไรงามมากตอนนี้มีโปรนะสามกล่องนะสามกล่องส่งฟรีนะคะทุกคน สามกล่องแปดร้อยแปดสิบบาทใช่ไหม กล่องมันสองสี่หกใช่แปดร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีตอนนี้มีโปรโมชั่นสามกล่องส่งฟรีนะคะทุกคนมารีบมาตำนะอร่อยด้วยไม่มีไขมันทานด้วยทุกคนแล้วก็แถมยังมีอ๋อโปรตีนให้เราด้วยนะกาแฟตัวนี้มีแค่สี่สิบห้าแคลอรี่เองสุดยอดมากเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห รสเมนแตนเออปุ้ยจดไว้อยู่ไหนวะ ปุ้ยจดไอ้นี่ไว้อะ ขายกาแฟอะ ไม่รู้อยู่ไหน น่าจะอยู่ในรถ น่าจะอยู่ในรถทุกคน ไอ้ยะพี่ฝนเป็นอะไรใน TikTok พี่ฝนเป็นอะไรใน TikTok ทุกคน รถน่ะขายดีดีเออเดี๋ยวนะปุ้ยกำลังหากาแฟอยู่ หาหาอ่า น่าจะอยู่อยู่ในรถทุกคนทุกคนทุกคนเออ ทีนี้กินกาแฟยังไงให้สุขภาพดีนะคะทุกคนต้องหากาแฟที่โอมีแบบ มีประสิทธิภาพที่ดีมีคุณภาพที่ดีนะคะอย่างปุ้ยเนี่ยปุ้ยเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆเลยนะคะเหลือสามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายนะสามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายนะเดี๋ยวปักหมุดก่อนปักหมุดก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราจะเราจะเม้นตัวเองตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงปักหมุดยังไง เราจะปักหมุดยังไงล่ะจ๊ะ เนาะเราทำปักหมุดยังไงอะทุกคน ปักหมุด โอเคปักหมุดแล้วเนาะปักหมุดแล้วนะคะทุกคน โอเค นะทุกคน นะคะเหลือสามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายนะมารีบมาตามกันนะเพราะว่าเดือนนี้เดือนนี้ทุกคนเดือนนี้มันจะหมดโปรแล้วที่สาม สามกล่องส่งฟรีนะทุกคนเดือนหน้ามาโปรอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้กินก่อนหิวกาแฟมากหิวกาแฟมากนะคะก็คือ โหทุกคนนี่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 ขายดีมากขายดีจริงๆขายดีสุดๆนะคะเออไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะทำได้ว่าเดือนละร้อยกล่องคือเราเราอธิษฐานไว้เลยว่าเมื่อต้นเดือนเนาะเมื่อต้นเดือนเนาะเราเราลั่นกาแฟมาร้อยกล่องมันก็ไม่ต้นเดือนสิมันก็มันก็เดือนมามาเกือบเกือบกลางเดือนแล้วแหละเราก็ลั่นมาว่ากาแฟหนึ่งร้อยกล่องทุกคนแล้วเชื่อไหมว่าแบบ เมื่อวานไปห้าสิบมาแล้วมันก็ออกเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นเพื่อนเอาเพื่อนเอาไปสิบเออนะคะเพื่อนเอาไปสิบแล้วก็เหลือสามสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายนะทุกคนมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะจริงๆเอาไปกินก็แบบได้สุขภาพดีมากกินดีมากเป็นลูกค้าที่ซื้อซ้ำอะกลับมาซื้อซ้ำนะคะทุกคนแล้วก็ เอาไปขายเออเพื่อนปุ้ยอะเพื่อนปุ้ยกินดีจนเอาไปขายอะทุกคนเขาเขาสั่งมาสิบกล่องเลยนะซึ่ง สองพันสามร้อย บาทสิบกล่องเนี่ย สองพันสามร้อย บาทนะคะแล้วทีนี้ทำไมรู้ป่ะเราบอกว่า เออเออคือสั่งเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยสั่งแบบเราก็คิดว่าเขาว่าเอาไปกินแบบว่าบ้านเขาอยู่ทองผาภูมิเนาะบอกเราก็บอกเออดีเว้ยสั่งไปกินแบบสิบกล่องเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเราขายด้วยแล้วบอกหุ่นเลิศแสดงว่า ดีจริงๆนะคะ แต่ว่าเขาไม่ยอมเป็นตัวแทน เออ บอกเขาจะเอาไปขายด้วยบอกแต่ไม่ยอมเป็นตัวแทน <laughs> แต่ปุ้ยเป็นตัวแทนนะ ถูกต้องตามกฎหมายบริษัทเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครอยากขายดีแบบปุ้ยนะ ใครอยากขายได้กาแฟเดือนละหนึ่งร้อยกล่องแบบปุ้ยนะ เข้ามาทักมาคุยกันได้นะ ตอนนี้แค่หนึ่งซองห้าร้อยเก้าสิบบาทอะ แค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทก็เป็นตัวแทนได้แล้วนะทุกคน แล้วก็ทำไมถึง ทำไมถึงต้องให้กินผลิตภัณฑ์ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เออ เพราะว่าเราจะได้ตอบลูกค้าถูกว่ากาแฟเราอะมีกี่แคลอรี่ อ่า กาแฟเรามีกี่แคลอรี่ เหมาะสำหรับใครบ้าง อ่า แล้วก็ใช้อะไรแทนความหวาน เออ ใช้อะไรแทนความหวาน และทีเนี้ยใครกินได้บ้าง คนท้องทานได้ไหมนะคะ ปุ้ยเคยเป็น อันนี้ปุ้ยจะไม่โจมตีนะ ปุ้ยแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่า ปุ้ยเคยเป็นตัวแทนของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง เป็นคอลลาเจน เป็นตัวแทนของคอลลาเจน ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะ แล้วผู้ที่ท้อง คนท้องไม่สามารถทานได้ คนให้นมบุตรไม่สามารถทานได้ คนเป็นโรคหัวใจทำบอลลูนหัวใจไม่สามารถทานได้ แต่คอลลาเจนของปุ้ยทุกตัวเลย กาแฟกาแฟนะคะ ว่าไงลูก stop stop นะคะ แต่ทุกอย่างของปุ้ยแม้แต่กระทั่งน้ำหยด แม่ยึดโทรศัพท์ไว้ <laughs> ยึดโทรศัพท์ไว้อย่าเพิ่งเล่นนะคะ เพิ่งลืมตามาอย่าเพิ่งเล่นนะ ทุกตัวของปุ้ยนะ คนท้องทานได้
แล้วเรายังไม่เล่นนะ
ฮะ
ไม่ยังไม่เล่นนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขาได้เล่นหนึ่งชั่วโมง พี่ตื่นตอนไหน พี่ตื่นตอนกี่
แล้วตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบสาม
ที่ ดูเวลา
พี่ได้ดูตอนแปดโมงห้าสิบสาม ต้องหนึ่งชั่วโมงพักสายตาก่อนนะคะ แม่ต้องจำกัด เพราะว่าพี่เริ่ม
แต่พี่ตื่นนาน
พี่เริ่มจะ ฮะ
แต่พี่ตื่นนาน
ตื่นกี่โมงแม่ไม่รู้ ตื่นกี่โมงล่ะ
น่าจะเจ็ดโมงครึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวแปดโมงครึ่งได้ดูโทรศัพท์ค่ะ นะคะทุกคน แต่โบต้าพีของปุ้ยนะคะ ทุกคนท้องทานได้ แม้แต่กาแฟตอนนี้บอสปุ๋ยทานกาแฟครึ่งซองต่อหนึ่งวันนะคะ เห็นไหมว่าคนท้องทานได้ เพราะว่าอะไรรู้ รู้ป่ะทุกคน มีคาเฟอีนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เปรียบเท่ากับเรากิน เอ่อ โกโก้นะคะ เราเปรียบเทียบเรากินกับโกโก้ เป็นโกโก้เลยนะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นกาแฟนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ใช้ความหวานมาจากอะไร ใช้ความหวานมาจากน้ำมันมะพร้าว สกัดเย็น แต่เราไม่ได้ทำอะไรนะ
คุมตัวเองไม่ได้
เราไม่ได้ใส่ไฮโดรเจนเข้าไป เราไม่ได้ใส่ไฮโดรเจนเข้าไป ถ้าเราใส่ปุ๊บจะกลายเป็นไขมันทรานทันที แต่ของเราไม่มีไขมันทรานนะคะ แต่เราต้องใส่คำว่าครีมเทียมเข้าไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นไอ้นี่ เป็นกฎของอย.ที่ต้อง ใส่ คำว่าครีมเทียมเข้าไป แต่ครีมเทียมเราไม่มีนะ เออ ครีมเทียมเราไม่มีนะ ทำมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ทุกคน แต่เราต้องใส่เข้าไปตามกฎหมายอย.นะ ตอนแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน ตอนแรกจะเป็นภาษาอังกฤษทีนี้อย.เขาเปลี่ยนใหม่ว่าให้เป็นภาษาไทย และทีนี้อย.ให้เปลี่ยนใหม่แล้วจะให้ใส่โภชนาการเข้าไปข้างกล่องนะคะ ตอนนี้กำลังทำกล่องอยู่นะ เดี๋ยวล็อตใหม่มาก็จะมีโภชนาการข้างกล่องให้เราดูว่ามีอะไรบ้าง มีโซเดียมบ้าง มีอันนั้น ไอ้ไม่ใช่มีโซเดียม มีอะไรนะสองเม็ด เมื่อเช้ากินไปยัง หนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ด โอเค อันนี้เดี๋ยว ตอนนี้กินหนึ่งเม็ดก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลางวันก่อน ก่อนกินข้าวปุ้ยก็กินอีกหนึ่งแคปซูล คือวันหนึ่งอ่ะปุ้ยจะกินให้ได้ห้าแคปซูลนะ เพราะว่าโปรตีนเราอ่ะ จะกินให้ได้ครบ สิบกิโลกรัมต่อหนึ่งต่อหนึ่งเม็ดนะ เออ สิบกิโลกรัมต่อหนึ่งแคปซูลนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นพัดนะ เป็นพัดนี่กินได้วันละไม่เกินเจ็ด อ่า ไม่เกินหกแคปซูลต่อหนึ่งวัน เพราะว่าถ้าเกินหกแคปซูลปุ๊บ อะไรที่มันกินอาหาร อาหารเสริมที่มันกินอ่ะ มันก็ควรแต่พอดีนะ ทุกอย่างบนโลกที่เรากินไปที่ทำเรา นะคะ ให้แต่พอดีนะ ถ้าเกินพอดีมันก็จะให้โทษเรา เออแต่ว่าของปุ้ยไม่มีโทษตรงไหนรู้ปะ เป็นธรรมชาติล้วน ไอ้ตรงนี้ก็เป็นข้าวเหนียวทุกคนเนี่ยเปลือกก็เป็นข้าวเหนียวเห็นปะนี่ปุ้ยนั่งย้อนแสงมากนะ เพราะว่าปุ้ยกำลังนับ นับกาแฟให้ลูกค้า ไอ้ให้ ให้ลูกสาว กินทีละแคปสองแคป <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้ลั่นมายี่สิบนะ หมดคลังแล้วนะ ตอนนี้โกซีหมดคลังที่โบต้าพีแล้วนะคะ กำลังผลิต กำลังทำมากำลังผลิตมาทุกคน ทำไมถึงหมดคลังเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าตัวนี้การป้องกันไข้หวัดแล้วก็โควิดได้เป็นอย่างดี ทำให้ร่างกายแข็งแรง คนเราต้องมีวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมในร่างกายนะคะทุกคน แล้วจะให้ปุ้ยไปนั่งกินผลไม้ไหม ไม่กินจ้า เพราะผลไม้สุกทำให้เรา มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ นมสัตว์นะคะ เนื้อนมไอ้นม หวานผลไม้ขนมปังนะคะ นมสัตว์เนี่ยทำให้ความหวานเนี่ยทำให้เราอะเออ มันมีโรคภัยไข้เจ็บเป็นเกาต์ปวดหัวโรคบ้านหมุน ถ้าโรคบ้านหมุนเกิดจากไขมันในอาหารนะทุกคน อันนี้ อันนี้ อันนี้กิน ถ้าใครอยากเร่งผิวนะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวสว่างกระจ่างใสไม่เป็นหวัดไม่เป็นโควิด เออ บอกเลยที่ไม่เป็นโควิดเพราะอะไรรู้ปะ มันไม่ใช่ยาที่ป้องกันโควิดนะ เดี๋ยวโดนพรบคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ <laughs> ที่บอกว่าไม่เป็นโควิดเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าตัวนี้มัน มันไปป้องกันไข้หวัดได้เป็นอย่างดี เออ มันเป็นอาหารเสริมที่ช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะ กินไม่เกินหกเม็ดนะ ถ้าหกเม็ดปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบว่าเราจะมีเลือดออกตามไรฟันได้ เพราะว่ามันเกิน มันเป็นวิตามินซี กินได้แค่หกแคป ไอ้หกเม็ด ไม่ได้เรียกแคป หกเม็ดแบบนี้นะทุกคน <coughs> อืม เนี่ย เนี่ยทุกคน เนี่ย สกัดจากเชอร์รี่ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ทุกคนเห็นไหมว่ามัน หนึ่งพัน มิลลิกรัม มีความจำเป็นต่อร่างกายเราขนาดไหน ปุ้ยก็กิน ปุ้ยก็กินยี่ห้ออื่นมานะ ยังใส่ไม่ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยนะทุกคน ปุ้ยเนี่ยตัวชอบกินคอลลาเจนเลย ชอบอะไร ชอบอาหารผิวเลย เซเว่นเซเว่นอะไรที่ว่าดีอ่ะ เออ อะไรที่ว่าดีอ่ะก็กินนะ ไปซื้อมากินนะ ซองละ สามสิบเก้าบาทอะไรมากินทุกวัน กินไปกินมาอ้วน <laughs> น้ำตาลเยอะ เออ แต่เราก็ไปฟังเขาแหละว่ามันขาวอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ชื่นใจหอมมาก หอมมาก หอมละมุนทุกคน มันไม่ได้หอมแบบขมๆ มันหอมแบบหอมละมุนนะทุกคน อ่ะ กินหมดแล้ว ยังไม่ไป ยังไม่ได้ไปไลฟ์ <laughs> ลืม ยังไม่ได้ไปไลฟ์ในเพจในอินสตาแกรมเลยอะ แต่ว่าแบบกินกาแฟหมดแล้วอะ เฮ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวไปพูดเฉยๆก็ได้ เดี๋ยวไปพูดเฉยๆ <laughs> เอาละ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวรีบพูด เพราะว่าต้องไปอยู่เวรอีกนะคะ วันนี้เวรตัวเองเลยเขาไม่ได้จ้างนะคะ อืม เดี๋ยวจะติดกาแฟไปด้วยนะคะ ลูกโอนมาปุ๊บ ส่งปั๊บ แต่ลูกลั่นมาแล้วว่า ยี่สิบ กล่องแม่ ยี่สิบ กล่อง ยี่สิบ กล่องแถมสองกล่องทุกคน ถ้าใครลั่น ห้าสิบ แถม ห้า กล่องนะ ใครลั่นร้อยแถม สิบ กล่องนะ มา มา เปียสมาจัดให้นะ มากล่องละสองร้อยแปดสิบ มี สิบเจ็ด ซอง ตีเป็น ถ้าใครอยากลองกินนะ เออ แบ่งให้นะทุกคน ซองละ สิบเจ็ด บาท เดี๋ยวปุ้ยจะแบ่งให้เป็นซองๆนะทุกคน ซองมันเป็นอย่างนี้ ซองละ สิบเจ็ด บาทนะ ไม่มีไขมันทานอร่อยด้วย แต่ถ้าใครอยากกินแบบกาแฟเย็นนะ ให้ใช้สองซอง สองซองไปชงนะคะ แล้วกินกับน้ำแข็งแล้วมันจะพอดี มันจะอร่อยมากสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟเย็นนะ เออ ปุ้ยชอบกินกาแฟครูปุ้ยกินได้ทุกกาแฟนะคะ ปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินกาแฟ แต่ถ้ากาแฟตัวเนี้ย ช่วยใครได้บ้าง เออ กาแฟตัวเนี้ยนะคะ ช่วยใครได้บ้าง ช่วยคนที่เป็นคนติดกาแฟแล้วอยากรักษาสุขภาพ เออ อยากหันมาดูแลสุขภาพนะคะ จะช่วยได้ดีมาก เพราะมีแค่ สี่สิบห้า แคลอรี่ ไม่ไปทำลายกระดูกด้วย เออ กระดูกไม่ผุด้วย ถ้าเราไปกินกาแฟดำเฉยๆ กินนานๆไปมันทำให้กระดูกผุนะ แล้วเราก็ร่างกายเราก็จะไม่มีแคลเซียมที่ดีเลยนะคะ และทีนี้ช่วยในของใครอีกของคนที่ติดหวาน อืม ถ้าใครติดหวานนะ กินข้าวปุ๊บแล้วก็กินหลังอาหารไปเลยให้มันตบท้ายด้วยความอิ่มไปเลย อย่างแม่ปุ้ยชอบกิน กินข้าวปุ๊บแล้วก็กินผลไม้ตามเพื่อที่จะให้มันอิ่มนาน กินของหวานคือกินของหวานปุ้ยบอกว่าแม่หยุดเลย แม่หยุดเลยถ้าแม่กินของหวานแม่จะปวดกระดูกแม่จะเป็นเกิ้งเป็นเกาเป็นอะไรไปหมด ตอนนี้แม่เลิกแล้วนะคะ ก็ดีขึ้น อืม ทีนี้เมื่อวานปุ้ยเลยลอง ลองว่า เฮ้ย เรากินก่อนอาหารไหม ถ้าเรากินก่อนอาหารเนี่ย มันจะทำให้เราอิ่ม และเรากินข้าวได้น้อย เออ อันนั้นใช่ อันนั้นใช่เลย ทีนี้เมื่อวานลองกินข้าวก่อนแล้วมากินกาแฟตามทีหลัง อันนี้อิ่มยาวมาก อิ่มยาวแต่ว่าแต่ละร่างกายอ่ะมันรับได้ไม่เหมือนกันนะทุกคน แต่สำหรับปุ้ยอ่ะถ้ากินหลังอาหารนะ มันจะทำให้อิ่มยาวนานเลยไม่ให้เราหิวจุกหิวจิกนะคะ เออ แต่ถ้าใครออกกำลังกายกินก่อนออกกำลังกายได้เลย หรือใครติดหวานนะ อย่างคนจะเป็นเมนน่ะ พอเราอยากอยากกินขนมหวานปุ๊บ เราหยิบกาแฟ เอส Plus Coffee มาเลยนะคะ มีแค่ สี่สิบห้า แคลอรี่เท่านั้นนะสำหรับคนที่อยากลดหุ่นและจริงจังกับชีวิตมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอบคุณทุกการรับชมนะ เดี๋ยวไปอยู่เวรก่อนนะ ยังไม่ได้ตากผ้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทันไหมไม่รู้อ่ะแปดโมงแล้ว